กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ freefire patch ใหม่นะครับ นี่ ดูหน้าล็อบบี้สักก่อน เปลี่ยนใหม่แล้วนะจ๊ะ และใครเข้ามาโรยตัวเช็ดกระจกครับเนี่ย พังกวินนั่นนายเหรอ ใครช่างกล้าใช้แรงงานสัตว์ ถูใหญ่เลยนะแม่น่าสงสารเหลือเกิน ก็วันนี้นะครับ อัปเดตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง ใครอัปเดตเข้าเล่นได้เรียบร้อยแล้วก็ช่วยกดไลค์รายงานตัวนิดนึงนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูหัวข้อที่น่าสนใจที่สุดใน patch นี้ก็คือการอัปเดตอาวุธนั่นเองครับ คราวที่แล้วเราดูปืนโทก้อนกันไปแล้วใช่ไหมก็โดน nerf นะครับ ลูกระเบิดจาก 4 ลดลงเหลือ 2 และในหัวข้อนี้ Woodpecker กับ XM8 ก็โดน nerf damage ลง 5% ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อปรับสมดุลหรือว่า nerf ล้วนครับเนี่ย มาดูหัวข้ออาวุธระยะประชิดกันบ้างครับ มีการปรับเคียวนะฮะ ใน patch นี้เคียวจะมาพร้อมฟีเจอร์พิเศษพุ่งโจมตี โดยการกดปุ่มชาร์จค้างไว้จะพุ่งไปข้างหน้าและฟันศัตรูได้ สร้างความเสียหายพิเศษต่อ ice wall ได้ด้วย เฮ้ย น่าใช้นะเนี่ยเคียวพญายม มาดูหัวข้อปืนที่มีการปรับปรุงกันบ้างครับ โดนกันหลายปืนมาก เริ่มที่ AC80 ก่อนเลย ยิงแรงขึ้นครับ แต่ยิงต่อเนื่องเบาลง และยิงโล่แรงขึ้น ถือว่าดีนะครับ SVDY ครับ ยิง ice wall เบาลง แต่ยิงทะลุ ice wall แรงขึ้น M60 ครับ ยิง ice wall เบาลง และในการอัปเกรดแต่ละครั้งจะเพิ่มความเสียหาย แทนการเพิ่มโบนัสความเสียหายเมื่อยิงต่อเนื่อง อ๋อ ก็คือยิงปกติแรงขึ้น แต่ยิงค้างจะเบาลงใช่ไหมครับ M4 ครับ ยิงปกติแรงขึ้น แต่ยิงต่อเนื่องเบาลง 8% ปืนอาร์คครับ อันนี้ยิงแรงขึ้น แต่ว่าเจาะเกราะโดน nerf เฮ้ย แต่ก็น่าสนใจอยู่ดีนะ เพราะว่าปืนอาร์คปกติก็แรงลั่นอยู่แล้วนะครับ และกระบอกสุดท้ายเป็น sniper M24 ครับ ยิง ice wall เบาลง แต่ยิงทะลุ ice wall แรงขึ้น เอ้ย น่าสนใจนะ มันต้องอย่างนี้ดิ M24 เพราะว่าปกติยิงเบามาก มาดูในหัวข้อปืนที่โดน buff กันบ้างนะครับ ปืนที่รอบนี้กลับมาเฉิดฉายเนี่ยก็ได้แก่ AK นั่นเองครับ รอบนี้บวกแม่น 5% บวกเจาะเกราะ 10% บวกยิงหัว 10% โห buff 3 อย่างเลยเหรอเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ buff ขนาดนี้ Double Vector กับ Vector ครับ บวก reload เร็วขึ้น 15% ถือว่าดีนะครับ ซองชาร์จฮะ ความเร็วในการชาร์จ บวก 12% damage บวก 5% เฮ้ย อันนี้ก็ buff เยอะนะ ชาร์จเร็วยิงแรงนะครับ และ M249 100 นัดจะบวกความเสียหายต่อ ice wall ขึ้น 10% ก็ถือว่าหมวดนี้ดีทุกปืนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ปืนที่ผมจะไปลองเป็นอันแรกก็แน่นอนว่าต้องเป็น AK นะครับ buff ขนาดนี้มันต้องจัดแล้วแหละ แต่ว่าจะจัดปกติเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับ วันนี้ไหนๆเราก็จะลอง AK แล้ว ผมก็จะไปเล่นในหัวข้อ แต่งตัวไก่แต่ใส่ปืนเทพนะครับ ก็คือปืนที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น AK สายหมกนั่นเอง เราจะใช้เป็นความสามารถของมังกรฟ้านะฮะ บวก damage 1 ลั่น 2 แต่ว่า skin เนี่ยเราจะใส่เป็น digital camo เป็น skin ที่ก่ำมากนะครับ ใครเห็นก็ว่าไก่อะกระบอกนี้ ส่วนปืนชาร์จเนี่ยผมจะใช้ 2 กระบอกนะครับ ถ้าเจออันไหนก็จะหยิบมาเล่นก่อนนะ ก็จะเป็น UMP แดงสายหมกกับ MP40 สายหมกนะครับ แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็นเจ้าลูกซองมัมมี่สายหมกนั่นเอง เพราะว่าข้างในมันเป็นปืนเลเวล 8 นะฮะ ส่วนการแต่งกายนะครับ วันนี้เราก็จะไปกับชุดไก่ๆแบบนี้เลย สกง skin อะไรต่างๆเนี่ยผมจะถอดให้หมดเลยนะครับ เราจะเล่นปืนไก่ให้คนเขาเข้าใจผิดไง ใครหลงเข้ามาเนี่ยผมยิงร่วงอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับ AK ที่ปรับมาโหดมากใน patch นี้ใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
สำหรับปืน AK นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่อยู่คู่กับ freefire มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นมันจะโดนปรับสักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ปืนมันอาจจะสมดุลแล้วก็เป็นได้นะครับ GM ก็เลยไม่ค่อยไปยุ่ง แต่ว่ารอบนี้ buff หนัก หรือว่าจะมี skin อะไรแปลกๆออกมาขายหรือเปล่าเนอะ ได้ปืนแล้ว ลงมาถึงปุ๊บได้ MP40 ปั๊บ แต่จริงๆผมอยากได้ AK แต่ไม่เป็นไร ปืนใกล้เราก็ต้องเอาตัวรอดก่อน เมื่อกี้เห็นคนหนึ่ง เสียงข้างล่าง จะขึ้นไหมเนี่ย อ้าว ตายแล้วนี่หว่า คนนี้หรอ ว่าไงหมวกฟาง งงไปดิ skin ก่ำแต่ทำไมยิงแล้วมีเอฟเฟกต์ นี่ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ก็คือเป็น skin ชมพูธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าข้างในอ่ะเป็นปืนเลเวล 8 นะครับ เป็น skin ที่ยิงมันมาก ชอบจริงๆเวลาเล่นปืนหมกเนี่ย มันทำให้คู่ต่อสู้เขาประมาทเรานะครับ คือใครเห็นก็ว่าไก่อะทรงเนี้ย เฮ้ย เสียงใคร ใกล้ๆ
Hello.
สวัสดีนะครับ น้องสาวมาตามหาอะไร ฟาร์มของแน่เลยวิ่งซะได้ถุน แต่ทำไมน้องเขาไม่ถือ AK มาด้วยครับเนี่ย ฟาร์มเหนื่อยเลยดิแบบนี้ วิ่งกันเพลินๆน่ะ คือวันนี้ปืนไกลเราจะใช้ AK นะครับ ส่วนปืนใกล้ก็อาจจะเล่นระหว่าง MP40 UMP หรือไม่ก็ซองยาว เพราะว่า 4 skin เนี้ยที่ผมใส่มาเป็นสายหมกทั้งหมดเลยนะครับ คือจริงๆ ปืนที่เป็นยุคเดียวกับพวก AK เนี่ย มันก็โดน buff กันไปหมดแล้วนะครับ อย่างเช่น SCAR M4 พวกเนี้ยมันสามารถอัพขึ้นเลเวล 3 ได้แล้วไงแต่ว่า AK เนี่ยยังอยู่กับที่ เอ้ย ใครมายิงโฮมเมอร์ใส่ผม ขอพี่เปลี่ยนซองยาวแป๊บไอ้น้อง อาจจะมีคนลงแถวนี้นะ เขาปล่อยโฮมเมอร์มาล็อกเป้า ตรงไหนน้อ พบข้าศึกเป็นชายไทยไม่ทราบชื่อ วิ่งขึ้นมาทางทิศหอนาฬิกา เฮ้ย AK ที่ตามหา เอาหัวมาดิ มาดิวัยรุ่น ต้นตึงจัด ตึงจริงนะเนี่ย หมายถึงล้มดังตึงเนี่ยแหละ ต้องขอบคุณนายนะต้นที่ทำให้เราได้มาเจอกับ AK ไวขนาดนี้ อ่ะ ตอนนี้ได้ปืนที่อยากเล่นครบแล้วนะครับ ปืนใกล้ผมจะเล่นเป็นซองยาว skin มัมมี่ ข้างในเนี่ยเป็นแมงป่องเวล 8 นะ ส่วนปืนไกลจะใช้เป็น AK skin ดิจิตอลทหารนะครับ ข้างในเป็น AK มังกรฟ้า ปืนเวล 7 กับเวล 8 นะ ข้างในทำเป็นเล่นไป แม่แต่ดูสภาพตัวเรา คือใครเห็นน่ะ เป็นผมผมก็วิ่งเข้าใส่นะ แต่งตัวแบบนี้ ไม่ได้วิ่งเข้าใส่ธรรมดาด้วย ผมโถมด้วย เจอคนแต่งตัวแบบนี้ใครล่ะจะอดใจไหว เดี๋ยวขอช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ เจ๊เจ ขออนุญาตซื้อเสบียงหน่อย ซื้อกล่องไอวอลก่อนนะครับ จะได้มีเก็บไว้ใช้เยอะๆ เฮ้ย อีกแล้วเหรอต้น เจอกันบ่อยนะช่วงนี้ สบายดีไหมล่ะ ต้นนี่แบบว่าไม่คิดจะไปเกิดที่อื่นเลยใช่ไหม ตายตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ น่าจะฟาร์มง่ายดี ไปกันดีกว่านะครับ ออกเดินทาง และใครเข้ามาเปิดตาล่าใส่ผมครับเนี่ย ปกป้อง PPZ 321 อย่างนั้นเหรอ ต้องปกป้องตนเองสิใช่ไหม เพราะว่าเราลงคนเดียวนะครับ ไอคนที่เปิดตาล่าผมเขาอยู่โรงงาน โรงงานของเรานาอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เฮ้ย เข้ามาทางนี้ด้วยเว้ย ไอวงแดงๆนี่จะล่าผมใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลยใครล่าใคร เดี๋ยวรู้เลยพ่อหนุ่มเป็นไงโอ้โหจังหวะนี้เต้นไก่โชว์ไปที จะดราม่าไหมเนี่ยผมไม่ได้ไปแบบเยาะเย้ยเขานะอันนี้เต้นขำๆนะครับเพราะว่าวันนี้ใส่มาท่าเดียว ให้ตรงคอนเซปต์ไง หัวข้อเราเป็นแต่งไก่แต่ใส่ปืนเทพแต่งไก่มันก็ต้องมีท่าไก่ไง ตรงปกไม่จกตา สำหรับ AK รอบนี้นะครับก็ถือว่า buff มาน่าใช้ขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าบวกแม่น 5% นะครับปกติ AK เป็นปืนที่ค่อนข้างดีดบวกแม่นมาแบบนี้เชื่อว่ามีผลดีแน่นอนแล้วก็บวกเจาะเกราะ 10% ด้วยบวกความเสียหายยิงหัวอีก 10% ไอเนี้ยไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่ายิงหัวปกติปืนอะไรก็ตายนะฮะบวกความแรงเข้ามาก็ไม่ช่วยแล้วใครมาแว้นรถอะไร โอ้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  ยิงคนไม่ว่าแต่อย่ายิงรถโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งใส่หรอ วิ่งใส่หรอหิว สมชื่อเลยหิว น่าจะหิวจริง เฮ้ย ภูล่างไฟ ไปเลยทั้งคู่ไปอยู่กับหิวเลย หิวก็ไปกินไฟด้วยกันเลยอร่อยแน่นอนแม่มาเมืองพีคทีไรนี่ไม่ผิดหวังนะครับ ได้ยิงตลอดบางทีก็ได้ยิงเขาบางทีก็โดนเขายิง เมื่อกี้ขามาเรามารถเก๋งใช่ไหมขากลับนี่เอาไงดี มอไซค์ละกัน <laughs> ทำไมรู้สึกมันแตกต่างขามาอย่างหรูขากลับอย่างแง้น ไม่เป็นไรมอไซค์ก็แว้นได้แง้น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  ดังแต่ท่อล้อไม่ไปนะรุ่นนี้ แล้วดูวง กลับมาหอนากาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ใครเขาเล่นหลังผมโอ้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  เอาใช่ไหมมาดิ มาดี ปืนนิ่งนะบอกไว้ก่อน ลวง โอ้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  ไปก่อนสอง และไอ้ข้างหน้านี่ใครเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เล่นปืนไฟเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเบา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  ยิงอะไรมาใส่เนี่ยเฮ้ยกลางโล่รอเลย อุ้ยจะมาชาร์จด้วย เห็นชุดไก่หน่อยเอาใหญ่เลยนะ ใจเย็น ใจเย็นน้อง มาสองใช่ไหม ไม่ให้ซุป ตัวแล้วทีนี้ เมื่อกี้เล่นอะไร ปืนไฟเหรอ นี่เนี่ยเอาคืนไป อุ้ย เผาไม่ทะลุ ออกมา แล้วใครเข้ามาวิ่งล่อเป้า ออกมาน้อง อุ้ยเต็มหัว เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหวนะครับ ขออนุญาตซ้ำแบบเร่งด่วน หุยและ ในหอนาฬิกาซัดกันยับ แป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บของก่อน และผมอยู่นอกวงด้วยไง เราจะเข้ายังไงดี จังหวะนี้ไม่มีทางเลือก ไปแล้วครับ เด็กแว้น งั้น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 วอน หมอบด้วยนี่สายหมอบ อ้อมซ้ายก่อนละ เข้าตรงๆไม่ได้นะ ข้างหน้าผมมีตี้หนึ่ง วงมันบีบหนีหอพอดีด้วย จริงๆเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่น่าออกไปเมืองพีค ผมว่าในหออ่ะน่าจะประมาณตี้หนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาที่จอดเล่น เอาใครก็เอาต้นไม้มาตั้งขวางทาง คนจะขับตรงๆ ต้นไม้มาเสยเฉย เฮ้ย โห ตรงนี้ก็มีคนอ่ะเนี่ย สวยนะ แล้ววงจบตรงนี้ด้วย ผมไม่อยากเข้าใกล้มากนะ วันนี้เราต้องเน้นเล่น AK เป็นพิเศษ หามุมก่อน หัวแตก แพทนี้ยิงหัวแรงนะน้อง มายืนล่อลูกปืนแบบนี้ 2 เม็ดพอ ฮั่นแน่เล่นหลังคาเหรอ ขึ้นไปไงก่อน เฮ้ย ถอยดีรออะไร เยอะไปนะบางทีอ่ะ เจ็บไปดิ มานี่ดิเหลือง โอ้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  เอา โดนลาดเลย โอ้โห อุตส่าห์ยิงได้ ไม่รู้เรื่องเลยมานี่ดิ เหลือง ยังอยู่ปะเนี่ย และโดดอย่างนี้ หมดตี้ดิครับ โดนแมงป่องย่ำกำหม่อมไป เอาละทีนี้ 2 คนครับ น่าจะแก๊งไอ้เหลืองแน่ๆ เดี๋ยวถอยก่อน ผมจะเล่น AK แต่ทำไมเจอระยะลูกซอง เฮ้ย อุ้ย มาดิเหลือง ใส่ชุดเหลืองเรามีเรื่องแน่นอน โดนซะข้อหาชอบลาด เจ็บนะ ตัวท้ายครับ ออกมา ออกมาโดน AK ซะ แม่มันเกินไปหน่อยนะ วงสุดท้าย คนวิ่งกันเต็มบ้านเลยนะครับ คือวงมันแคบแล้วมันเลยระยะ AK ไง กลายเป็นต้องเข้าชาร์จลูกซองแทน ก็ถือว่ารอบนี้ปรับมาได้น่าใช้ขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับ AK บวกแม่นยำ 5% เจาะเกราะบวก 10% และยิงหัวแรงขึ้นอีก 10% ยังไงอัปเดตเกมเสร็จแล้วก็แวะเข้ามาลองเล่นดูแล้วกันนะครับ